เปิ้ลนะคะ ดร.ศศิกร สวงบุรณกุลค่ะ เป็นผู้ก่อตั้ง Kiddy Club House ค่ะ ก็เป็นศูนย์กิจกรรมนอกห้องเรียนให้กับเด็กๆ แล้วก็มี Preschool ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ก็ตั้งแต่ทำงานแคทอลิกก็เป็นเลขาของแผนกสตรีแคทอลิกของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมา ก็ปีหน้าก็จะครบ 25 ปีแล้วค่ะ ก็เลยมีมิติการทำงานด้านสังคมมาตลอด 25 ปี ประกอบกับหลังจากที่สักพักหนึ่งเรา มีครอบครัวมีลูก เราก็เป็นช่วงที่เราเริ่มศึกษาหาข้อมูลเรื่องพัฒนาการเด็กมาตลอด อ่านหนังสือพัฒนาการเด็กเยอะมาก แล้วก็เรื่อง ระบบการศึกษาต่างๆทั่วประเทศทั่วโลกเลย แล้วพอที่เราเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ตระหนักได้ว่า 6 ปีแรกของเด็กๆเนี่ยมันเป็นช่วงพื้นฐานชีวิต เป็นต้นทุนชีวิตที่สำคัญของเขามากๆ แล้วเขาสามารถต่อยอดไปได้ตลอดชีวิต แล้วเขาเองคนนั้นก็จะสามารถเผยแพร่ เกิดประโยชน์กับสังคมที่เขามีได้อย่างเต็มศักยภาพที่สุด ก็เลยคิดว่าเรามาทำตรงนี้ เรียกว่าตอบน้ำพระทัยของพระอะค่ะว่าเราเป็นคริสตชนคนหนึ่ง เราจะทำอะไรเพื่อพระได้มากที่สุด ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้แหละน่าจะในชีวิตเราน่าจะพอทำได้ แล้วก็สำหรับเวลาที่เรามีค่ะ อย่างที่งานวิจัยหลาย ๆ อย่างทั้งทั่วโลกตอนนี้อย่าง ฮาร์วาร์ดเองก็บอกว่าการพัฒนาของสมองในช่วง 6 ปีแรกอะค่ะเป็นช่วงตั้งแต่เกิดจนถึง 6 ปีอะค่ะจะเป็นช่วงที่พัฒนาได้มากที่สุดประมาณ 90% ของสมองคนเลย กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กได้ถูกพัฒนาการสมองเราก็จะเรียนรู้แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ แต่ส่วนไหนที่ไม่ได้เกิดการเรียนรู้หรือได้ทำเลยไม่ได้พัฒนาเลยประมาณ 6 ปีแรกสมองเราก็จะถูกทริมมันออก คือหลังจากนั้นพัฒนาการของเด็กในด้านนั้นก็จะทำได้ยากนะคะ ทุกอย่างที่เป็นไปได้เราก็จัดให้เด็กๆได้มีประสบการณ์ ผ่านการเล่นที่มีความสุขอะค่ะ เขาก็จะเก็บความทรงจำนั้น แล้วสมองเองก็สร้างเส้นใยสมองที่เชื่อมต่อกันค่ะ
This one. Each other over here.
ก็อย่างแรกที่เราเน้นอย่างที่บอกเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของช่วงปฐมวัยมากๆอะค่ะ เราก็เลยมี preschool playgroup ค่ะ ก็คือเป็นคลาสเหมือน international preschool เลยนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมโดยนำโดย teacher ที่เป็น native speaker ภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษกับเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆได้มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่อีกภาษาหนึ่งโดยธรรมชาติ เพราะช่วงพัฒนาการสมอง 3 ปีแรกคือ พัฒนาเรื่องภาษาได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็มีในแต่ละวันนอกจาก พัฒนาการครบทุกด้านแล้ว เราใช้ หลักสูตรแบบ Project Approach หรือ Reggio Emilia อะค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็เด็กๆได้ผ่านการลงมือทำนะคะ นอกจากนั้นแล้วในแต่ละวันเรายังมี Specialist เพื่อที่ให้เขา balance ในชีวิต เพราะฉะนั้นเราพัฒนาทักษะเขาทุกด้าน อย่างวันจันทร์เรามี Ceramic Clay Work เพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาสร้างจินตนาการจากดินธรรมชาตินะคะ เราก็จะมี Specialist ที่เป็นเฉพาะทางจริงๆในแต่ละวันเข้ามาค่ะ อย่างวันจันทร์ก็จะเป็น ครูที่จบด้านศิลป์จากศิลปากร ด้านเซรามิกที่ได้รางวัลระดับประเทศ อย่างวันอังคารก็จะเป็น Eurythmic นะคะ เป็นดนตรีสร้างเส้นใยสมอง ทำให้ประสาทการได้ยินการรับรู้จังหวะต่างๆของเด็กดี แล้วถูกฟอร์มเพราะดนตรีก็เหมือนเป็นภาษาหนึ่งของเขาตั้งแต่เล็ก วันพุธเรามีนักวิทยาศาสตร์การกีฬามหิดล เข้ามาดูแลเรื่องการออกกำลังกายนะคะ การสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ การเคลื่อนไหวให้ถูกท่า วิ่งเป็น เดินเป็น ยืนเป็น นั่งเป็น เราดูถึงกระทั่ง posture เขาเพื่อที่เมื่อเขามีสรีระที่ถูกต้อง เขาจะเติบโตได้อย่างแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็วันพฤหัสเรามียิมนาสติกค่ะ เราก็จะมียิมนาสติกทีมชาติเข้ามาสอน เพื่อให้ร่างกายเขามีความยืดหยุ่น ล้มยังไงให้ปลอดภัย ม้วนตัวยังไงให้ร่างกายสมบูรณ์ ทำยังไงให้เขา สามารถยืดเหยียดได้ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย อย่างวันศุกร์เราก็จะมีสอนว่ายน้ำโดยนักกีฬาคุณครูโดยเฉพาะทาง แล้วก็มีนักกีฬาทีมชาติเข้ามาสอนด้วย แล้วก็สถานที่กว้างขวางอากาศถ่ายเทสะดวกนี่เป็นโจทย์อีกอันหนึ่งที่เปิ้ลสร้างที่นี่เพราะว่าช่วงพาลูกไปพัฒนาด้านต่างๆตอนเล็กๆเนี่ยค่ะต้องเข้าห้างค่ะพอเข้าห้างอากาศปิดกลับมาไข้ขึ้นทุกครั้งเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นโจทย์สำคัญเลยว่าอากาศต้องถ่ายเทปลอดโปร่งแล้วเด็กมาต้องไม่ป่วยค่ะ ก็จะต้องบอกว่าที่เนี่ยคอนเซปต์ของเราคือKiddy Club House The Community of Love and Care เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ตั้งแต่บุคลากรของเราทุกคนเนี่ยมีความรักมีความเอาใจใส่เด็กๆของเราที่นี่คลาสจะไม่ใหญ่ค่ะเราจะเน้นคลาสเล็กๆหรือคลาส private เลยเพื่อที่เราจะได้รู้จักเด็กได้อย่างเต็มที่แล้วเด็กก็จะมีเวทีที่จะได้แสดงออกได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันพัฒนาทักษะต่างๆได้อย่างดีในช่วงปิดเทอมเราก็จะมีแคมป์สนุกๆเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ทักษะเรื่องกีฬาต่างๆด้วยรวมทั้งจินตนาการต่างๆมี art shop มี Computer coding ค่ะเราก็พยายาม co กับหลายๆองค์กรที่มีคุณภาพเข้ามาเสริมให้กับเด็กๆที่ไม่มีเวลาในช่วงเปิดเทอมค่ะจะบอกว่าเรามีห้องพักผู้ปกครองค่ะในนั้นก็จะเป็นห้องหนังสือย่อมๆรวมทั้งก็จะมี corner เล็กๆที่จะมีของแคทอลิกพวกเราจากทั่วทั้งประเทศเลยนะคะจากทาง ศรีชุมพบาลที่เชียงใหม่ศรีชุมพบาลดินแดงจากที่ คุณพ่อราชบุรีที่ทำเรื่องผักออร์แกนิกคุณพ่อวุฒิชัยนะคะแล้วก็มีสวนผักเกษตรแบ่งปันนักบุญอักเนสจากราชบุรีค่ะเราก็เป็นเครือข่ายกันรวมทั้งที่กาแฟบูโน่ของคุณพ่อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่นี่ใช้ก็จะเป็นคุณภาพดีแล้วก็เพื่อชุมชนด้วยค่ะ Kiddy Club House ก็อยู่ทุ่งมังกร 17 นะคะอยู่ตลิ่งชันค่ะฟังชื่ออาจจะเหมือนไกลแต่จริงๆแล้วมาจากสะพานสาทรไม่มีไฟเขียวไฟแดงเลยนะคะข้ามสะพานสาทรแล้ว 20 นาทีถึงค่ะหรือว่ามาจากทางด่วน ตรงจตุจักร 15 นาทีค่ะถึงนะคะชื่อเหมือนไกลแต่ไม่ไกลค่ะใกล้นิดเดียวอยู่ในกรุงเทพก็ฝากติดตามใน Facebook นะคะ Facebook Kiddy Club House ค่ะภาษาอังกฤษเราใช้ Kiddy Club House นะคะ Club Houses มี S เพราะเราอยากให้นี่เป็นบ้านของทุกคนมีเป็นบ้านหลังที่2ของทุกคนนะคะแล้วก็ใน TikTok ค่ะก็เริ่มมีใน YouTube ก็เริ่มมีค่ะแต่หลักๆก็ใน Facebook นะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ